ไม่รู้ลงลงได้แค่ไหนนะ ผมจะพยายามให้ได้เยอะสุดอะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงนะ ผมจะลงต้นไม้ประมาณ กี่ต้นไม่รู้อะ แต่แต่อันนี้มีอันนี้ตะเคียน นะครับ ตะเคียนแจก กล้าไม้เขาแจกที่ศูนย์เพาะชำนะครับ เขาแจกที่ศูนย์เพาะชำ ไปรับฟรีนะพี่ ของผมเขาให้ เอ่อคนละสาม สามร้อยต้น ของผมนะ ได้สามร้อยต้น ก็เดี๋ยวปีหน้า เอ้ย ปีนี้ปีหน้าดิ ปีนี้ก็จะไปรับอีก ประมาณเดือนพฤษภาเขาจะแจกทุกปีนะครับ ไม่พอหรอก ของผมอ่ะ ประมาณไร่ ไร่กว่า ไร่กว่ายังปลูกไม่เสร็จเลยพี่ ปลูกมาสองปีแล้ว <laughs> ปี